สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับคลิปนี้มาเจอกับครูเมย์นะคะ วันนี้ครูเมย์จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานกันนะคะ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานวันนี้ ให้เด็กๆเตรียมเปิดหน้า สามสิบ และ สามสิบเอ็ด และก็อีกอย่างหนึ่งคือ ให้เด็กๆเตรียมดินสอและสีไม้ค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหม ทำไมครูเมย์ให้เตรียมสีไม้มา ถ้าเด็กๆอยากรู้เราไปกันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้า สามสิบ แล้ว ต่อไปเรามาฟังโจทย์กันนะคะ โจทย์มีอยู่ว่า สังเกตรายละเอียดของแผ่นภาพหลัก แล้วระบายสีภาพให้สัมพันธ์กันค่ะ ให้เด็กๆดูช่องสี่เหลี่ยมสีส้มนะคะ มีรูปภาพรูปที่หนึ่ง รูปที่หนึ่ง เด็กๆดูนะคะว่าเป็นรูปอะไรเอ่ย ตอบได้ไหม รูปตาใช่ไหมคะ ตาแทนสัญลักษณ์ด้วยดาวสีแดงค่ะ ต่อไปรูปอะไรคะ เด็กๆตอบได้ไหมเอ่ย ต่อไปเป็นรูปหู หูแทนสัญลักษณ์ด้วยสีฟ้าค่ะ ต่อไปรูปจมูกค่ะ จมูกแทนสัญลักษณ์รูปดาวสีอะไรคะ สีชมพูค่ะ ต่อไปรูปปากค่ะ ปากแทนสัญลักษณ์ด้วยดาวสีเขียวใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาทำข้อที่หนึ่งกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง รูปแรกคือรูปอะไรคะ รูปตา ตาต้องแทนสัญลักษณ์ รูปดาวด้วยสีอะไรคะ ให้เด็กๆดูช่องสี่เหลี่ยมสีส้มที่อยู่ด้านบนนะคะ สีแดงถูกต้องค่ะ เมื่อเด็กๆรู้อย่างนี้แล้วให้เด็กๆระบายสีแดงค่ะ ต่อไปรูปหูค่ะ หูแทนด้วยดาวสีอะไรคะ สีฟ้าให้เด็กๆระบายสีได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ให้เด็กๆดูรูปแรกค่ะ รูปแรกรูปอะไรเอ่ย รูปจมูกเก่งมากค่ะ จมูกแทนด้วยดาวสีอะไรคะเด็กๆ สีชมพูเก่งมากค่ะ ต่อไปรูปต่อไปก็คือรูปปาก ปากแทนรูปดาวด้วยสีอะไรคะ สีเขียวเก่งมากค่ะ เด็กๆนำสีมาระบายได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาทำข้อสามกันนะคะ ข้อสามรูปแรกคือรูปอะไรคะ รูปตา ตา เราต้องระบายสีอะไรคะเด็กๆ สีแดงถูกต้องค่ะ ต่อไปรูปปากค่ะ ปาก เราต้องแทนด้วยสีอะไรคะ สีเขียวถูกต้องค่ะ ให้เด็กๆนำสีเขียวมาระบายได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ รูปแรกคือรูปอะไรคะ จมูก จมูกต้องแทนด้วยสีอะไรคะเด็กๆ สีชมพูค่ะ ให้เด็กๆระบายสีชมพูนะคะ ต่อไปรูปหู หูต้องแทนรูปหูด้วยสีอะไรคะ สีฟ้าถูกต้องค่ะ ให้เด็กๆระบายสีฟ้าค่ะ ต่อไปหน้าสามสิบเอ็ดค่ะ เด็กๆมาฟังโจทย์กันนะคะ สังเกตรายละเอียดของภาพหลัก แล้ววาดภาพสัญลักษณ์ที่ขาดหายไปค่ะ ให้เด็กๆดูช่องสี่เหลี่ยมด้านบนนะคะ มีรูปธงชาติแต่ละประเทศอยู่ รูปแรกคือธงประเทศบรูไนแทนด้วยรูปดาวค่ะ ต่อไปรูปธงประเทศมาเลเซียค่ะ แทนด้วยรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไปธงประเทศกัมพูชาค่ะ แทนด้วยรูปภาพสามเหลี่ยมค่ะ ต่อไปธงประเทศลาวค่ะ แทนด้วยรูปวงกลมค่ะ ต่อไปเรามาทำข้อหนึ่งกันนะคะ ให้เด็กๆดูรูปธงชาติรูปแรกค่ะ ธงชาติรูปแรกรูปประเทศอะไรคะเด็กๆ มาเลเซียค่ะ มาเลเซียแทนด้วยสัญลักษณ์รูปอะไรคะเด็กๆ รูปสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไปธงประเทศอะไรเอ่ย สีเหลือง บรูไนค่ะ ให้เด็กๆวาดรูปอะไรเอ่ย วาดรูปดาวถูกต้องค่ะ ให้เด็กๆวาดรูปดาวในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วภาพต่อไปก็คือธงชาติกัมพูชาค่ะ กัมพูชาแทนด้วยรูปสัญลักษณ์อะไรคะ สามเหลี่ยมเก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ให้เด็กๆดูธงชาติรูปแรกนะคะ รูปแรกสีเหลืองเป็นประเทศบรูไนค่ะ ถูกต้องแทนด้วยรูปดาวค่ะ ต่อไปธงชาติ ใครตอบได้บ้างเอ่ย ธงชาติประเทศไหน กัมพูชาค่ะ กัมพูชาแทนด้วยสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมค่ะ และต่อไปรูปประเทศมาเลเซียค่ะ มาเลเซียแทนด้วยสัญลักษณ์รูปอะไรคะ สี่เหลี่ยมเก่งมากค่ะ ต่อไปเรามาทำข้อสามกันนะคะ ข้อสามรูปที่หนึ่งคือรูปประเทศลาว ประเทศลาว สัญลักษณ์แทนคือรูปอะไรคะ วงกลมเก่งมากค่ะ ต่อไปประเทศต่อไปประเทศมาเลเซีย มาเลเซียเด็กๆต้องวาดรูปอะไรเอ่ย สี่เหลี่ยมเก่งมากค่ะ และประเทศต่อไปคือประเทศกัมพูชา กัมพูชาเด็กๆต้องวาดรูปอะไรคะ สามเหลี่ยม เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่รูปแรก รูปประเทศอะไรเอ่ย ใครตอบได้บ้าง รูปประเทศบรูไนค่ะ บรูไนแทนสัญลักษณ์ด้วยรูปดาวค่ะ ให้เด็กๆวาดรูปดาวนะคะ ต่อไป รูปประเทศกัมพูชา กัมพูชาต้องแทนด้วยรูปอะไรเอ่ย สามเหลี่ยม เก่งมากค่ะ และประเทศลาว ลาวต้องแทนรูปสัญลักษณ์ด้วยรูปอะไรคะ วงกลม เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก่อนจบคลิปนี้ วันนี้ครูเมย์ขอฝากให้เด็กๆทบทวนตัวเลขหนึ่งถึงห้าสิบด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูเมย์ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ